สวัสดีจ้า วันนี้พัชรีจะมาชวนปั้นน้องไก่แล้วก็สุ่มไก่กันนะจ๊ะ อย่างแรกเลยให้หาถ้วยนะจ๊ะที่เราจะนำมาเป็นแบบตัวสุ่มไก่นั่นเอง ทีนี้พยายามเลือกก้นที่ตื้นๆนะ อย่าเลือกตัวที่มันหนาหรือสูงนะจ๊ะ หลังจากนั้นให้ใช้แรปจ้ะ แรปเข้าไปเลยที่ตัวถ้วยเพื่อที่ว่าเวลาที่เราใช้ตัวกัมเพจครอบลงไปเนี่ย พอเขาแห้งแล้วเราก็จะได้แกะออกได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ติดถ้วยนะคะ จากนั้นนะให้ใช้กัมเพจเนี่ยมาคลึงให้เรียบ น่าจะหนาสักประมาณ 2 มิล 3 มิลอะไรประมาณนี้ไม่ต้องหนามากนะ จากนั้นก็กรีดออกมาให้เป็นเส้นๆ ก็ทำไว้เยอะๆเลยนะ ตามปริมาณที่เราจะใช้แล้วก็เอามาลงไปในแบบตัวถ้วยตามในคลิปเลยนะจ๊ะ แล้วก็เห็นจุดตัดทุกจุดไหมที่เป็นตัวเส้นทับๆๆกันน่ะ ให้ทากาวลงไปด้วยนะคะ เพราะถ้าไม่งั้นเขาจะไม่อยู่นะ อันนี้เน้นย้ำเลยว่าต้องทากาวลงไปด้วย แต่ว่าในคลิปที่ไม่เห็นได้ทากาวนั้นคือตัดออกนะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลา จากนั้นก็ใส่ตัวด้านแนวตั้งแล้วใช่ไหม จากนั้นเราก็จะมาสานแนวนอนกัน ก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ยิ่งถี่ยิ่งแข็งแรงนะคะ พอหลังจากที่เราทำเสร็จตัวนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเอาไปอบที่เตาอบลมร้อนนะคะ ไอตัวเตาอบลมร้อนก็คือเตาอบที่เขาเอาไว้อบผลไม้แห้งอะตัวเอง หลักๆอบที่ประมาณ 40-45 องศานะ ก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เลยกับตัวคุณภาพกัมเพจของแต่ละคนนะว่าแข็งเร็วแข็งช้า พอมันแข็งแล้วเห็นไหม เราก็ถอดออกมาได้แบบนี้เลย มันก็จะกลายเป็นสุ่มไก่โดยที่ไม่มีลวด ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคด้วยนะจ๊ะ ทีนี้เราก็จะมาขึ้นตัวกันนะคะ ก็จะใช้เป็นกัมเพจสีดำนั่นแหละ แล้วก็คลึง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 ตามคลิปเลย ก็คือคลึงหัวกับตัวหางนะคะ อันนี้เราจะทำเป็นโครงตัวขึ้นมาก่อน แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะมาแปะขนทีหลัง มันจะทำให้งานเราอะง่ายขึ้น มันไม่ใช่ว่าการที่เราปั้นไก่แล้วเราจะต้องปั้นแบบให้มันเป็นเส้นขนขึ้นมาเลยตั้งแต่แรก ไม่ใช่นะจ๊ะ เราก็จะขึ้นแบบตรงเนี้ยขึ้นมาก่อนให้มันได้สวดทรง พยายามที่จะทำให้เจ้าตัวเนี่ยเพียวๆด้วยนะ ยังไม่จำเป็นต้องไปทำอ้วนครั้งแรกนะคะ อ้าว เสียบไม้จิ้มฟันเข้าไปตรงที่ฐานเพื่อเราจะทำขานะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ตัวมีดนะวาดลงไปที่เป็นส่วนปีก คือวาดเพื่อให้เรารู้ว่าเนี่ยมันคือส่วนปีกนะ แล้วเดี๋ยวเราจะติดตัวขนเนี่ยเข้าไปอีกทีนึง ตัวพยายามที่จะทำเพียว เพราะที่ว่าเดี๋ยวมันมีขนด้วยแล้วมันก็จะยิ่งอ้วนไปกันใหญ่นะคะ ส่วนขาพัชรีก็จะใช้สีเหลืองเนี่ยโปะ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 เข้าไปแล้วก็ดึงเท้าให้ออกมาเป็นเหมือนเป็ดแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้มีดนะตัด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 ให้ หลังจากเสร็จแล้วถ้าแปะตัวขนเสร็จแล้วนะ สิ่งสุดท้ายที่เราจะทำก็คือเราจะมาวาดตัวตากัน ก็คือ ใช้พู่กันเนาะวาดลงไปเลยที่ตัวจุดตาเล็กๆ ไม่ต้องทำใหญ่นะคะ พอหลังจากนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วเราจะตกแต่งในตัวเค้กเนี่ยยังไงก็ได้ จะเพิ่มคนเพิ่มหญ้าหรืออะไรก็ตามสะดวกได้เลยนะจ๊ะ คลิปนี้คร่าวๆก็จะประมาณนี้ ไว้รอดูคลิปหน้าว่าพัชรีจะมาสอนอะไรนะจ๊ะ